สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ของที่นี่วันนี้เป็นวันหยุดของน้านะคะแต่ว่าน้าจะไปหารายได้เสริมพิเศษสักนิดนึงนะคะ นั่นก็คือ Instacart นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Instacart Shoppers เป็นยังไงนะคะ ตอนนี้คือน้าเนี่ยได้ batch เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนะเป็น batch แรกของวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นการ Delivery แอลกอฮอล์นะคะ ซึ่งน้า กำลังขับ
In a quarter mile, turn left onto Saxon Drive.
ซึ่งน้ากำลังจะขับรถไป ช็อป แอลกอฮอล์ให้ลูกค้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ายังไงบ้างนะคะ เริ่มจาก batch แรกเลยนะคะ นี่นะคะเราอยู่แถว หน้าร้านกันแล้วนะคะทุกคน นี่ เอ บี ซี ทางด้าน ซ้ายมือของเรานั่นเองนะคะทุกคนนะ นี่ ก็ขับรถออกมา จากบ้านประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ข้ามสะพานมาทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะทุกคน แต่ว่านะจะยังไม่ถ่ายภายในร้านนะคะทุกคนนะ ต้องใส่หน้ากากด้วย เรียบร้อย เดี๋ยวน้ามานะคะทุกคน เดี๋ยวกลับมานะคะ อีก ศูนย์จุดสอง ไมล์นะคะ ทุกคนเราก็กำลังจะไปถึง จุดหมายนะคะ บ้านลูกค้านะ นี่ต้องใส่ gate code ด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวนะ ถอยหลังก่อน นี่นะคะ เพราะว่าบาง บางบ้านนะคะ ต้องมี gate code อย่างนี้นะคะ ทุกคนนะ gate code ไม่ผ่าน
Please press one to start the call with the customer. Please wait while we connect you to the customer.
gate code ไม่ผ่านต้องโทรหาลูกค้านะคะทุกคน ลอง Hello, Linda. I am uh, your Instacart shopper. Got it, hun. It works. <laughs> Okay, Linda. Thank you so much.
Okay, see you in, see you in a minute.
Thank you and see you in a minute. Bye. ใกล้ถึงละ อีก สี่ร้อย ฟีต
Turn right onto Durham Avenue, then your destination will be on the left.
เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเมื่อกี้นะคะนะไปส่งแอลกอฮอล์ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า batch ต่อไปจะที่ไหนนะคะ แล้วได้เท่าไหร่เดี๋ยวตอนหลังก็นะก็จะมาโชว์ทุกคนให้ดูว่าแต่ละ batch นี่นะนะทำได้กี่บาทนะคะ ทุกคนนะมาใหม่เสร็จไปหนึ่ง batch ของอ่า Instacart แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็พอดีมันมีบล็อกที่ยังว่างอยู่ของ Grubhub นะคะนะก็เลยไป schedule block ไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะมานะก็มีสายเข้ามานะคะหนึ่งหนึ่งทริปนะคะ เป็นเอ่อ food delivery นะคะทุกคนก็ไปนี่นะกำลังเอ่อ accept ทริปไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำลังจะขับรถไปรับอาหารนะคะที่อ่า tropical smoothie นะคะเดี๋ยวอ่าก็เป็นทริปที่ไกลนิดหน่อยนะคะ ก็คือขับไปหกไมล์นะคะ ทุกคนประมาณสิบ สิบเอ็ด สิบสอง นาทีนะคะ นี่เราเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราพักเบรกจาก Instacart แป๊บหนึ่งเราไป Grubhub กันก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ว่ากันว่าวันนี้จะมีอะไรอีกบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปกันตอนท้ายว่า วันนี้เล่นๆนะคะนะทำได้เท่าไหร่นะคะทุกคนนะวันหยุดนะคะมาไปเอาอาหารก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมา นี่นะคะ ทุกคนนี่เราก็ได้อาหารมาแล้วนะคะ นี่นี่นะคะสมูทตี้สองแล้วก็อาหารนะคะ แล้วก็กด leaving เลยนะคะนี่เดินทางไปเลยนี่ แปดจุดเก้า ไมล์เลยนะคะทริปนี้นะคะ ทุกคนไกลมากเลยนะที่จริงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันมาสรุปกันทีหลังว่าเป็นยังไงทริปนี้นะคะ คุณนาก็มาส่งอาหารถึงมือลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่นะคะ จะให้ดู เป็นตึกนะก็มาส่งที่นี่นะคะ ทุกคนนะ อ่า อันนี้ใกล้แม่น้ำเมื่อกี้ลูกค้ามารับที่หน้าล็อบบี้นะคะ วันนี้นะคะนะก็ได้ไปหนึ่ง batch นะคะ แล้วก็ขับ GrubHub ไปเที่ยวหนึ่งนะคะ ก็กลับมาไปซื้อของแล้วก็มาทำกับข้าวนะคะ แล้วก็ มานอนพักนะคะ ก็วันนี้วันอาทิตย์ไม่ไม่อะไรมากนะคะ ก็ เที่ยวหนึ่งเรามาดูกันนะคะว่าเราได้เท่าไหร่นะคะ เราไปที่ Instacart App แล้วก็ Earning ใช่ไหมคะ แล้วก็อ่า Current Week นะคะ วันนี้เป็นวัน อาทิตย์นะคะนาได้แบบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้แอลกอฮอล์นะทุกคนนะ หนึ่ง batch นะคะ customer tip นี่สิบสี่ดอลกว่านะคะ ก็เที่ยวนี้นี่นะคะ ก็นาได้ไป ยี่สิบเอ็ด ดอลจุดสามแปดนะคะ ใช้เวลาไปประมาณ สี่สิบสาม นาทีนะคะ ทุกคนได้ไป ยี่สิบเอ็ดจุดสามแปด ดอลนะคะ นะคะ GrubHub ดูกันว่าเมื่อกี้ที่น้าทำไปเที่ยวหนึ่ง ได้กี่บาทนะคะ นี่ได้ไป สิบสอง ดอลนะทุกคน เรามาดูกันว่า นี่นะคะ อ่ะเข้าใกล้ๆ ที่อ่า Tropical Smoothie Cafe นะคะ อ่าน้าใช้เวลา อันนี้มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะทริปนี้เพราะว่า ได้ทิปแค่สองดอล นะ แต่ต้องขับรถไป ทั้งไปทั้งกลับนะ ได้ สิบห้าจุดเจ็ดไมล์อ่ะ ก็ได้มาแค่ สิบสองจุดเก้าห้า ดอลนะคะ เกือบ สิบสาม ดอลก็ถือว่าเที่ยวนี้ไม่คุ้มนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำใหม่ตอน ช่วงบ่ายนะคะ จะมาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็อันนี้ก็ได้ไป นี่นะคะ สิบสองจุดเก้าห้า แล้วก็ Instacart เท่าไหร่เมื่อกี้ สาม อ่า ยี่สิบเอ็ดจุดสามแปด นะคะ ก็ได้ สามสิบสี่จุดสามสาม นะคะ ทุกคนก็ ประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะ นี่ ก็ตกเป็นเงินไทยเราจะได้เท่าไหร่ ชั่วโมง ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ได้ไปพันอ่า พันหกสิบ พันหกสิบสี่จุดสองสาม สตางค์นะคะทุกคน ก็ตอนนี้ก็มานอนพักนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะกลับไปทำใหม่ตอน อ่า ตอนเย็นนะคะ นะคะ เดี๋ยววันหลังนะก็จะพาไปชม อ่า บรรยากาศแล้วก็เที่ยวอื่นๆวันอื่นๆนะคะ บรรยากาศการ อ่า ตามพื้นที่ต่างๆ ตามร้านอาหารต่างๆนะคะ ว่าไปส่งอาหารมันเจาะจงไปรายละเอียดว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ส่วนคลิปนี้พอหอมปาก หอมคอนะคะ ทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็ อ่า ฝากติดตาม อ่า ทุกคลิปที่นะ อ่า เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ วิถีชีวิตคนไทยในอเมริกานะคะ เรายืนด้วยลำแข้งของตนเองนะคะ แล้วก็ อ่า ดูไปแบบแก้เครียด แก้เบื่อสำหรับคนไทยที่อยู่ไทยแล้วกันนะคะ จะได้ชมบรรยากาศของคนไทยที่อยู่อเมริกา งานอดิเรกในในแบบสไตล์ของน้าเองนะคะ ซึ่งอาจจะไม่ไม่เหมือนใครนะคะ ก็ฝากชมด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ